โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรกสามคู่เป็นฟุตบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีหมดเลยครับเริ่มที่เวลาช่วงเย็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับโบโลญญาอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับซาแลนิตาน่าทีมบ๊วยครับโบโลญญาห้าสิบสี่แต้มจากการชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ ห้า เกมล่าสุดบุกชนะเอมโปลีมา หนึ่งต่อศูนย์นะครับการหลักเรโมฟรอยเลอร์ริสเฟอร์กูสันอเล็กซิสซาเลอร์เมอร์แกลครับมียันเอาท์การ์ดเป็นตัวทีเด็ดนะครับในขณะที่ซาแลสิบสี่แต้มจากการชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ถึง สิบเก้า เกมล่าสุดก็แพ้คามาให้กับเลเช่มา ศูนย์หนึ่ง นะครับอันโตนิโอคันเดวาซิมี่ชอนไวมันนะครับเป็นแกนหลักในแนวรุกนัดแรกเจอกันโบโลญญาบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมโบโลญญาเป็นต่อเยอะมากนะครับโอกาสซาแลตกชั้นสูงปี๊ดเลยครับส่วนโบโลญญาเนี่ยต้องการรักษาสี่อันดับแรกไปแชมเปี้ยนลีกช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยครับดูแล้วน่าจะไหลครับโบโลญญาน่าจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองลูกได้ครับคู่ต่อมาเวลาสองทุ่มนะครับซาซูโรทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ซาซูโรยี่สิบสามแต้มจากการชนะหกเสมอห้าแพ้สิบแปดเกมล่าสุดบุกแพ้โรม่ามา ศูนย์หนึ่ง นะครับแกนหลักเปโดรโอเบียงเกเกลี่เดเฟลมาติอัสเอนริเก้กองหน้าอันเดียปีนามอนตินะครับเจอกับอูดิเนเซ่ยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะสี่เสมอสิบห้าแพ้สิบเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับโตริโนมา ศูนย์ต่อสอง นะครับแกนหลักมีวาเลสลอเรนโซลูก้าซานดี้โลฟริกนะครับกองหน้าโฟริยองโตแวงครับนัดแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านอูดิเนเซ่คู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับแม้ว่า อูดิเนเซ่อันดับจะดีกว่าซาซูโรครับคู่นี้หนีตกชั้นทั้งคู่แต่ว่าซาซูโรในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับไล่เลียงตัวผู้เล่นไม่เป็นรองอูดิแน่ครับวัดใจซาซูโรจะกลับมาคืนฟอร์มปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มนะครับไปดูเลเช่จะเปิดบ้านเจอกับโรม่าอันดับห้าเลเช่ยี่สิบแปดแต้มจากการชนะหกเสมอสิบแพ้สิบสามเกมล่าสุดบุกชนะซาแลมา หนึ่งศูนย์ นะครับแนวหลักก็พอนตัสอัมควิดโรเบโตปิกโคลีนิโคล่าเคิร์สโทวิดครับเจอกับโรม่าห้าสิบเอ็ดแต้ม จากการชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ แปด เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซาซูโรมา หนึ่งศูนย์ นะครับบรันทิสตันเดเลนโดปาเลเดสครับแนวรุกลอเรนโซเปเยกินีเซฟานเอลชาราวีกองหน้าโรเมลูกากูครับนัดแรกโรม่าเบียดชนะมา สองหนึ่ง ในบ้านคู่นี้ก่อนเกมเขายังมองโรม่าบุกมาเป็นต่อดูแล้วโรม่าน่าจะเดินเครื่องต่อนะครับศักยภาพโดยรวมเหนือกว่าครับโรม่าต้องการกลับไป top four ลุ้นแชมเปี้ยนลีกวัดใจโรม่าจะบุกไปเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่โบโลญญาซาซูโอโลและโรม่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย